ถ้าคุณกำลังวางแผนที่จะมีลูกเนี่ยรู้ไหมคะว่าแค่ไข่ใบเดียวกับสเปิร์มตัวเดียวเนี่ยกว่าจะมาเจอกันได้ ต้องฝ่าด่านอะไรกันมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละค่ะที่เราจะพาทุกคนเนี่ยไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของชีวิตนะคะ เข้าใจทั้งเรื่องของร่างกาย เข้าใจโอกาสและก็เข้าใจค่ะว่าทำไมนะคะ แค่การได้เกิดมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะขอเปิดตัวนะคะด้วย Fertility หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เส้นทางไข่และสเปิร์มที่คนอยากมีลูกควรรู้นะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยทั้งหมดกันค่ะ กับคุณหมอชโลมขวัญประยูรเวชนะคะ ผู้อำนวยการคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากและส่งเสริมสุขภาพสตรี BDMS Wellness Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมาก วันนี้เป็นตัวแทนประชากร
ค่ะ
คนที่อยากมีลูกนะคะ เพราะนั้น
ค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะคุณหมอคะ คืออย่างนี้ว่ากันว่าชีวิตเนี่ยนะคะของเราทุกคนเริ่มต้นจากหนึ่งไข่แอนหนึ่งสเปิร์ม
ค่ะ
เดินทางมาเจอกันมันฟังดูเรียบง่ายไหมคุณหมอคะ
นะคะ ใช่ไหมคะ เรียบง่าย
แต่จริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่เลย
mission เลยนะคะ มันเป็นภารกิจที่
เป็น mission เลยค่ะ
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี่เขาบอกว่ามันเต็มไปด้วยการคัดเลือก การฝ่าฟัน เอาจุดเริ่มต้นก่อนล่ะคุณหมอว่าไข่ใบแรกเลยเนี่ยในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งมันจะมาเมื่อไหร่คะ
เอาจริงๆผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ คุณนุ่นคือเกิดมาพร้อมกับไข่
อืม
จำนวนหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่เราเป็นทารกอยู่ในท้องคุณแม่เราเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีไข่ประมาณ
อ๋อ
หกถึงเจ็ด ล้านฟอง แล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งพอเราตอนเราคลอดออกมา
อืม
เราก็จะมีไข่อยู่ หนึ่งถึงสอง ล้านฟอง เพราะว่าบางส่วนก็สลายไปใช่ไหมคะ
อาค่ะ
แล้วทีนี้พอเราเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ก็คือเริ่มมีไข่ตกแหละ เริ่มมีประจำเดือน ไข่เราเนี่ย พูอันเนี้ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก สามสี่ แสนฟอง
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็จะมีในรอบประจำเดือน เราก็จะมีไข่ตกส่วนใหญ่ก็คือรอบละฟองนั่นแหละนะคะแล้วเราก็จะตกไข่อย่างเงี้ยเดือนละฟอง
อืม
เดือนละฟองไป ตีซะว่าทั้งชีวิตที่มีประจำเดือนเนี่ยก็ตกไข่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่ร้อย กว่าฟอง จนกระทั่งเราก็ใช้พูอันเนี้ยหมด เราก็จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือว่าเมโนพอสนั่นเอง
อาค่ะ
ค่ะ
คือแปลว่าจริงๆอะคือเคยเข้าใจว่าวัยเจริญพันธุ์คือวัยที่เริ่มมีไข่ คือไม่ใช่เลยจริงๆไข่เนี่ยเขามาตั้งแต่เบบีอยู่ในท้อง
ถูกต้องค่ะ
<chuckles> นะคะแต่ก็คือตลอดช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์คือผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยไม่ใช่แค่ไข่หนึ่งใบที่หายไปละ
ค่ะ อืม ก็ถูกต้องนะคะ จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่บางคนก็ไม่รู้แล้วก็สงสัยเหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะหมอบอกว่าไข่ตกทั้งชีวิตเนี่ยแค่
ค่ะ อืม
สี่ร้อย กว่าฟองเองอะ แล้ว
ค่ะ
มีพูอยู่ตั้ง สามสี่ แสน แล้วหายไปไหน
สามแสน
จริงๆแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยไข่จะดันออกมาเป็นรอบๆ จะไม่ใช่มีแค่ใบเดียวนะคะ ก็จะมีจำนวนนึงแหละ
อืม
กลุ่มนึงดันออกมา แต่ก็จะมีใบหนึ่งที่จะโต โดดเด่นกว่าเพื่อน เราเรียก dominant follicle ก็จะโตเด่นกว่าเพื่อน
อา
แล้วพอมีฮอร์โมนจากสมองมากระตุ้น
ค่ะ
ก็จะเกิดไข่ตก แต่จริงๆแล้วมันจะมีไข่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นหลักร้อยๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องตายไปตามวงจรของเขา เราเรียก apoptosis ก็คือเป็นแบบ
อา
programmed cell death น่ะ คือต้องตายไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เลยมีที่มาว่าไอ้พูอันเนี้ยของเราก็จะหมดไปในที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทุนสำรอง เราเรียกว่าทุนสำรองก็คือไข่ที่เหลืออยู่ในรังไข่
ค่ะ
เราก็เรียกว่า ovarian reserve หรือทุนสำรองของรังไข่ ซึ่งก็จะน้อยไปตามอายุ
ค่ะ
แต่ว่าจะเริ่มลดลงอย่างชัดเจนก็คือหลังผู้หญิงอายุ
อืม
สามสิบ เลขสามนะคะก็จะ
อาค่ะ
ค่อยๆลดลงช้าๆไป
อืม
พอหลัง สามสิบหก สามสิบเจ็ด จะเป็นอะไรที่เร็วขึ้นนะคะ อาจจะแบบปีหนึ่งผ่านไปเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าลดลงไป
ค่ะ คืออัตราอัตราการลดเนี่ย
ชัดเจนขึ้น อัตราการ ลดลงกราฟจะเป็นแบบนี้ค่อยๆจากอายุ
ค่ะ
สามสิบ พอสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็เร็วขึ้นหน่อย อีกทีเลขสี่
ค่ะ
ผ่านไปไม่กี่เดือนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
ก็คือแปลว่า
นะคะ
สี่ร้อย ใบที่คุณหมอบอกเนี่ยในแต่ละการมีประจำเดือน มันจะเป็นกลุ่ม มันไปเป็นกลุ่ม
ไปเป็นกลุ่มใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ลดไปเป็นกลุ่มตามตัวเลขอายุที่คุณหมอบอกไว้เมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้ว
อ่ะพอเคลียร์ปุ๊บเนี่ยลองไปดูฝั่งผู้ชายกันบ้าง คือฝั่งผู้ชายเนี่ยค่ะคุณหมอคะ สามารถสร้างอสุจิสเปิร์มเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเมื่อไหร่ยังไงคะ
คือผู้ชายต่างกับเรามากนะคะ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยลูกอัณฑะเนี่ยสร้างสเปิร์มใหม่ตลอดตลอดไปเรื่อยๆค่ะ คือเซตใหม่ขึ้นมาเซตเก่าตายไปซึ่งวงจรการสร้างสเปิร์มเนี่ยก็จะอยู่ที่อายุของสเปิร์มก็ประมาณสักสองเดือนนะคะหกสิบเจ็ดสิบ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
วันประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะเห็นว่าอายุอาจจะยังไม่ได้มีความหมายในการลดลงของการสร้างสเปิร์มเหมือนผู้หญิงเราที่หลังอายุ
อืม อา
สามสิบ ที่หมอบอก
ค่ะ
อายุจะมีผลกับผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหลัง ห้าสิบ ไปแล้วอาจจะมีผลบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นสเปิร์มของผู้ชายคุณภาพจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับสุขภาพในช่วงนั้นๆ ในช่วงเดือนสองเดือนนั้นแหละนะคะว่าใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำในวันนี้ก็คือจะเอฟเฟกต์กับสเปิร์มของเราเนี่ยในช่วงสองเดือน
อืม อา ค่ะ อา
ข้างหน้า
โอเค
ค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งโอ้สเปิร์มอาจจะดีมาก่อน แต่พอช่วงนี้แบบปาร์ตี้หนักทานเหล้าสูบบุหรี่ใช้ชีวิตแบบนะคะอดหลับอดนอนสเปิร์มก็อาจจะคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
drop ลงมาเลย
แสดงว่าจริงๆเนี่ยการดูแลตัวเองเนี่ยก็คือสำคัญทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
จริงๆก็สำคัญทั้งคู่ใช่ค่ะ
มีผลทั้งหมดนะคะ อย่างผู้ชายนี่คุณหมอบอกคือเกี่ยวข้องเลยกับ่ในระยะเวลาการผลิต
ใช
สอง เดือนนั้น
แน่นอนค่ะ
นะคะ และทีนี้เคยได้ยินมาว่าทีเดียวเนี่ยโอ้โหร้อยล้านตัวเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนกว่าเขาจะต้องแข่งกันไปจนถึงไข่อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยคือจากหลักร้อยล้านเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์มันเหมือนกับ Ninja Warrior การแข่งขันแบบอย่างนั้นต้องฝ่าด่านฝ่าฟันแบบหลายด่านมากตั้งแต่เข้าไปในช่องคลอดก็เจอ
อา ค่ะ ค่ะ
พี เอช ที่เป็นกรดละนะคะจะผ่านปากมดลูกก็ต้องฝ่าฟันมิวคัสหรือมูกที่ปากมดลูกเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นจะมีแต่ตัวที่วิ่งเก่งอะวิ่งพุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นแหละที่จะผ่านพวกเนี้ยพอเข้าไปเสร็จก็อาจจะต้องก็ต้องว่ายน้ำต่อเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะ
อืม อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ายเข้าไปในท่อนำไข่ นะคะ แล้วก็ไปรอเพื่อจะปฏิสนธิกับไข่ในท่อนำไข่นะคะ พอไข่ตกมาไข่ก็เข้าไปในท่อนำไข่
อืม
สเปิร์มก็ต้องพยายามฝ่าฟันด่านพวกเนี้ยกว่าจะไปถึง เพราะฉะนั้นจากหลักร้อยล้านตัวเนี่ย จริงๆอาจจะมีที่จะไปถึงไข่ได้เหลือหลักร้อย
อา
นะคะ แล้วก็จะมีแค่หนึ่งตัวที่แข็งแรงที่สุด เก่งที่สุดน่ะ ที่จะสามารถเจาะเปลือกไข่เข้าไปเพื่อปฏิสนธิได้
อืม ก็คือว่ากว่าจะฝ่าแต่ละด่านเป็น
นะคะ
dungeon เลย เหมือนแบบเล่นเกมคือโหดทุกด่านว่าอย่างนั้นนะคะแสดงว่าโอกาสการที่สเปิร์มสักตัวหนึ่งเขาจะไปถึงไข่เลยเนี่ยนะคะ
<chuckles> ใช่ใช่ อืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
มันก็โหดแบบที่เราพูดกันเนี่ยแหละค่ะนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะคือไม่ใช่ว่าปริมาณดีแล้วโอ้จะมีโอกาสดี
ค่ะ อื ม ๆ
เพราะว่าต้องคุณภาพสเปิร์มดีด้วย อย่างที่หมอบอกบางผู้ชายบางท่านเนี่ยคือสเปิร์มโอ้โหจำนวนดี
ค่ะ
หลั่งน้ำเชื้อได้เยอะแยะเลยแหละ
อือฮึ
แต่ถ้าสเปิร์มคุณภาพไม่ดี เช่นว่ายไม่เก่งว่ายวนว่ายถอยหลังอะไรแบบเนี้ยไม่ว่ายพุ่งไปข้างหน้า โอกาสที่จะไปถึงไข่ก็จะน้อยลงไปอีก
ค่ะ
แล้วพอไปถึงเสร็จจะต้องมีการเจาะเปลือกไข่เพื่อปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นสเปิร์มที่รูปร่างดี รูปร่างสเปิร์มมีหัวมีคอมีหาง
อืม
โดยเฉพาะส่วนหัวที่จะแบบเจาะไข่เข้าไปปฏิสนธิได้สำเร็จ
อื้อฮือ
ค่ะ
ก็คือปัจจัยเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าเยอะทีเดียว เพราะนั้นถ้าเรามาเขาเรียกว่าอะไรนะ do the math กันนิดนึงนะคะ ถ้าคำนวณแล้วเนี่ย กว่าที่โอกาสที่หนึ่งสเปิร์มจะว่ายว่ายไปแล้วก็ไปเจอกับไข่จนกลายมาเป็นเราในวันนี้นั่นเนี่ย <laughs> คุณหมอคะ
ค่ะ
จะเรียกว่าหนึ่งใน
หนึ่งในหลายร้อยล้านนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเกิดมาได้เนี่ยชีวิตเรากำเนิดมาได้เนี่ยไข่นะธรรมชาติเลือกสรรมาแล้วว่าเป็นไข่ที่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
สเปิร์มเป็นตัวที่แข็งแรงมากนะคะหนึ่งไข่หนึ่งสเปิร์มนี้แหละ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยที่คุณนุ่นบอกว่าเออเราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนี่ยถูกต้องเลยพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดเลยนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ชัดเจนนะคะ วันนี้เหมือนกับ เหมือนรู้ซึ้งเลยเหมือนกันนะคะ เข้าใจที่มาที่ไปของตัวเองว่าเออเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ การที่จะเกิดมา
ค่ะ
เพราะนั้นทีนี้ต้องขอถามอีกหนึ่งประเด็นคุณหมอคะ เคยได้ยินกันว่าไข่กับอสุจิเนี่ยเขาจะต้องมาเจอกันในวันที่ตกไข่เท่านั้น เหมือนแบบนับวันกันมาถึงจะมีการปฏิสนธิได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ คือวันไข่ตกก็คือเป็นวันเผด็จศึกของเรานะคะคือไข่เนี่ยพอตกมาปุ๊บ
อ่าค่ะ
อย่างที่หมอบอกก็จะมีท่อนำไข่จะปลายเป็นเหมือนนิ้วมือ ก็จะให้ไข่เข้าไป
อืมค่ะ
จับไข่ปุ๊บเข้าไป ไข่ก็จะต้องไปอยู่ในท่อนำไข่
ค่ะ
เพื่อรอสเปิร์มมาเจอ
อืม
ซึ่งแต่ว่าไข่เราเนี่ยพอหลังตกไข่มีชีวิตอยู่ได้แค่วันเดียวคือยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสเปิร์มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องมีเพศสัมพันธ์ให้สเปิร์มเนี่ยว่ายเข้ามาเจอกับไข่เนี่ย
อืม
ใน ในช่วงนั้นนะคะ golden period นะคะ
ค่ะ
ถึงจะเกิดการปฏิสนธิแล้วก็ตั้งครรภ์ได้ หลายคู่เนี่ยสมมุติว่า เอ่อ ทำการบ้านแหละ แต่ไม่ตรงวันน่ะนึกออกไหมคะ
อืมค่ะ อาๆ
มันก็ มันก็ฟาวไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแปลว่ามันมีช่วงเวลาทองของมัน
ถูก
มี golden period ของมันแปลว่าที่เรานั่งนับวันจะเป็นแบบนับ
อืม
manual เลยนะคะ หรือนับผ่านแบบว่าแอปพลิเคชัน
ค่ะ แอปพลิเคชัน <laughs>
ปฏิทินอะไรก็ตามแต่แหละเครื่อ่งมือที่คุณจะสามารถ
ใช
you are on the right track เนอะ
ใช่
คือทำถูกต้องแล้ว
ทำถูกต้องแล้ว อาจจะใช้เดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ค่ะ
mobile ในมือถือ
อืม
มี kit ที่ไว้ตรวจไข่ตกนะตรวจจากปัสสาวะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ช่วยเพิ่มเป็นตัวช่วยให้เราสามารถ
อา ค่ะ
timing ได้แบบ เออ ถูกเวลาเป๊ะมากขึ้นค่ะ
อืม ๆ แสดงว่าฟังดูแล้วอย่างนี้เนี่ย คือไม่ง่ายจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าแม้ว่าจะมี tools หลายๆอย่างที่เข้ามาช่วยนะคะ ในการจะดู golden period นั้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างต้องมาจากความเป๊ะด้วยเหมือนกัน
ถูกค่ะ
นะคะทั้งสองฝั่งเลย ก็เป็นแบบนี้นะคะที่เขาบอกว่าการตั้งครรภ์เนี่ยคือความมหัศจรรย์จริงๆนะคะ
ใช่ แล้วยิ่งถ้าบางคนผู้หญิงหลายคนค่ะเป็น
ค่ะ
พี ซี โอ เอส อย่างเงี้ย เราอาจจะเคยได้ยินนะคะ Polycystic Ovary ไข่โตมั่งไม่โตมั่งโตช้า
อืม ค่ะ อา
ตกตรงเวลามั่งไม่ตรงมั่ง อันนี้ยิ่งเป็นอะไรที่แบบบางทียากสำหรับบางคู่ค่ะ
ค่ะ
ที่แบบโอ้จะทำยิ่งแล้วเมื่อไหร่ไข่ฉันจะตกล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะหรือว่าบางคนแบบอ่ะคุณสามีอาจจะต้องแบบไปทำงานเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือวันที่ไข่ตกรู้แหละ อาจจะประจำเดือน regular สม่ำเสมอ รู้ว่าไข่ตกวันเนี้ย แต่ไม่อยู่ใช่ไหม timing ได้ยาก
อืม อื ม
หลายๆคู่ก็มีปัญหาต่างๆกันไป
ค่ะ
ค่ะ
โอเค นั่นแปลว่าอย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะด้วยภาวะหรืออะไรก็ตามแต่เพราะนั้นเนี่ยเชื่อว่ามีหลายคู่เลยคือคนที่อยากจะมีลูกวางแผนอยากจะมีแล้วก็พบว่าเป็นเรื่องที่ยากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกยังไม่มาสักทีมันตรงนี้แหละเลยเข้าสู่สิ่งที่ต้องถามเหมือนกันคือภาวะมีบุตรยากคุณหมอคะอันนี้เนี่ยมีสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อช่วยให้เขาเจอกันได้ไหมคะ
อืม
เขาในนี้คือเขาคือหนึ่งไข่หนึ่งสเปิร์มที่ว่ามาเจอกันแบบวันที่ใช่
ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่ามีบุตรยากเนี่ยโดยทั่วไปที่เรา definition กันนะคะนิยามกันเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติคุณสามีภรรยาคู่สมรสเนี่ยทำ activity กันทำกันบ้านสม่ำเสมอ
ค่ะ
ปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ท้องนะคะบางคนอาจจะทำเป็นประจำอาทิตย์ละสองสาม
อืม อืม
ครั้ง หรือบางคนใช้การ timing อย่างที่เราพูดกันว่า อ่า ใช้แอปพลิเคชันใช้มาตรวจ timing วันที่ไข่ตก ปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
อันนี้ล่ะค่ะ คือเรียกว่าอาจจะมีภาวะมีบุตรยากแล้ว
อา
นะคะแต่บางเคสเนี่ย อย่างสมมติว่าถ้าผู้หญิงเราอายุสักเกิน สามสิบห้า บางทีหมอไม่อยากให้รอนานขนาดนั้น
ค่ะ อืม
หนึ่งปีแล้วค่อยมาหาหมออาจจะแบบช้าไปหน่อย เพราะเรารู้แล้วว่าไข่มันลดลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประมาณ
อา ค่ะ
หก เดือน ถ้าทำ ทำอย่างเงี้ยแล้วยังไม่สำเร็จก็อาจจะเข้ามาตรวจกันก่อน จะบอกว่า เอ๊ะ แล้วจะมีตัวช่วยอะไร เราก็คงต้องหาสาเหตุก่อนแหละว่าทำไมถึงมีลูกยากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากฝ่ายผู้หญิงเราเนี่ยสัก
อืมๆ ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผู้ชายสัก สามสิบ แล้วก็เกิดที่เหลือก็เกิดจากทั้งสองฝ่ายร่วมกันเลย มีปัญหาทั้งคู่ก็มีอีกสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ๆ อืม
นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งผู้หญิงเราเนี่ยที่พบบ่อยๆอ่ะ อันแรกที่หมอเมนชั่นไปแล้วก็คือเรื่องไข่ตกไม่สม่ำเสมอ หรือบางทีไม่มีไข่ตกใช่ไหมคะก็ทำให้ไม่มีไข่ตกแล้วอะไรจะมาผสมล่ะใช่ไหมคะ
อาค่ะ อา ค่ะ
อันที่สองที่แบบพบบ่อยก็คือ endometriosis หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ที่จริงต้องอยู่ในโพรงมดลูกลอกมาเป็นเมน แต่ดันไปเจริญอยู่ผิดที่ ไปแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อมดลูกมั่ง
อืม
ไปแทรกอยู่ในไปเนื้อของรังไข่
ค่ะ
หลายๆเคสที่เรารู้จักกันดีคือพอไปอยู่ในรังไข่สะสมนานๆเข้า ก็กลายเป็นถุงน้ำหรือซิสขึ้นมา
ค่ะ อา
content ข้างในก็เป็นแบบเหมือนเลือดเก่าๆนะ สีเหมือนช็อกโกแลต เราก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซิสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันดีนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบพบอยู่บ่อย
ค่ะ
และการที่มีเยื่อบุเจริญผิดที่ก็รบกวนแบบหลาย step อะทั้งในเรื่องของคุณภาพไข่ ทั้งในเรื่องอัตราการปฏิสนธิ การฝังตัวของตัวอ่อน
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นพวกเนื้องอกมดลูกนะคะ ก็เจอบ่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงอายุ สามสิบห้า up บางทีไปอยู่ในตำแหน่งที่จะรบกวนการฝังตัวของตัวอ่อนอันนี้ก็อาจจะต้องแบบเป็นปัญหาที่ต้องจัดการ
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็เช่น บางทีไม่รู้ตัวท่อนำไข่ตัน เอ๊ะลองธรรมชาติก็แล้วไม่มา
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าท่อนำไข่เนี่ยมันเป็นจุดที่สเปิร์มกับไข่เขาจะไปเจอกันและปฏิสนธิที่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหมือนถนนตันปฏิสนธิไม่ได้เพราะเขาไม่เจอกัน
ค่ะ อืม ซึ่งเราสามารถรู้
ซึ่งอันเนี้ยก็มีวิธีตรวจ
ยังไงได้บ้างคะ
อย่างสมมุติว่าของผู้หญิงเราเนี่ย tools หลักๆที่เราใช้ก็คือการเจาะเลือดดูฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
การอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่ เราก็อาจจะมีการฉีดสีที่ดูท่อนำไข่นะคะ
อืม
อันนี้สำหรับผู้หญิง
อืม ค่ะ
ส่วนของผู้ชายนี่ก็พบไม่น้อยสาเหตุฝ่ายชายเนี่ย แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นที่หลักๆก็คือคุณภาพของสเปิร์มไม่ค่อยดี
อาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนนะ บางคนก็มีสเปิร์มออกมาน้อย ความเข้มข้นน้อย มีไม่กี่ตัวเองนะคะ
อืม
เอ่อ การวิ่งการว่ายนะคะ การเคลื่อนที่เนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวที่วิ่งไปข้างหน้านะคะวิ่งเก่ง
อืม
รูปร่างที่หมอบอกว่าสำคัญในการปฏิสนธิ
อืม
รูปร่างดีก็จะเจาะไข่ได้เก่งกว่ารูปร่างที่ผิดปกติ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็มักจะเป็นเรื่องของคุณภาพสเปิร์มที่ไม่ดี แต่นานๆที เพราะว่าหมอดูเรื่องการมีบุตรยากจากฝ่ายชายด้วยนะคะ หมอก็เลยจะเจอเคสหลายๆเคสจากฝ่ายคุณผู้ชายที่บางทีหนักหนาสาหัส
ค่ะ อืม
ดูเหมือน healthy สุขภาพดี
อืม
ไม่ได้มีโรคประจำตัว ไลฟ์สไตล์ก็ดูโอเคเลยนะคะใช้ชีวิตดีๆ
คือใช้ชีวิตแบบว่า healthy lifestyle ค่ะ
ใช่ ฟังก์ชันนะ sexual function ทำการบ้านอะไรคือแบบดูปกติมากเลยดีแต่
อืม อืมค่ะ
ทำแล้วก็ไม่ท้องมาตรวจ
ค่ะ
ปรากฏก็แจ็คพอตเลยเจอว่าไม่มีสเปิร์มออกมาในน้ำเชื้อที่หลั่งออกมา คือหลั่งได้ปกติเลยค่ะ
โอ้
แต่ว่า
ค่ะ
มันไม่มีตัวสเปิร์มเลยสักตัวก็คือเราเรียกง่ายๆก็เป็นหมันแหละนะคะ
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยบางทีไม่รู้ตัวถ้าไม่มาตรวจใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าดูอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุเนี่ยจากผู้หญิงผู้ชายที่เราเจอกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็คือหมอก็เลยคิดว่าถ้าเราเข้าข่ายเราคิดว่าเออเราเริ่มมีลูกยากแล้วล่ะ หกเดือนปีหนึ่งไม่ท้องนะคะ จูงมือกันเข้ามาตรวจ จะได้ตรวจกันทั้งสองฝ่ายว่าเออมันเกิดจากอะไรกันแน่
อืม จากที่ฟังทั้งหมด ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด่านตั้งแต่ต้นเลยนะคะ มาจนถึงภาวะหรือสาเหตุที่จะอยู่ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือแม้กระทั่งรวมกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ การจะมีลูกสักหนึ่งคนหรือมาเป็นเราวันนี้เป็นเรื่องยาก มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในมุมแบบคนที่มีลูกยากเนี่ยค่ะคุณหมอคะเรามีอะไรที่พอจะช่วยเขาได้บ้างคะ
ก็คือหลังจากที่เราตรวจประเมินแล้วล่ะ คือประเด็นแรกคือเราต้องหาสาเหตุก่อนแหละ
อ่าค่ะที่คุณหมอบอก
ว่ามันเกิดจากอะไร เราถึงจะได้วางแผนว่า เออ ถ้าสาเหตุแบบนี้นะ จะแก้ไปในทางไหนดี บางคนเนี่ยเป็นแค่แบบไข่ไม่ตก
ค่ะ
เราอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย สเปิร์มดีใช่ไหมคะ มดลูกอะไรโอเค ก็ง่ายๆ เราก็ทำให้ไข่เขาตก เราก็อาจจะกระตุ้นไข่ด้วยยารับประทานเบาๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ยากินเบาๆให้ไข่โต อัลตราซาวด์พอไข่ใหญ่ได้ขนาดก็ฉีดยาให้เขาตก แล้วก็กำหนดวันไปให้ อันนี้เป็นวิธีแบบเวง่ายๆ ตามธรรมชาติ
ค่ะ
แต่หลายๆคนก็มีปัญหามากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยการเจริญพันธุ์นะคะที่เราเอามาใช้
อืม
อย่างวิธีที่ simple เลยก็ได้ยินกันบ่อยๆแหละนะฉีดเชื้อผสมเทียมหรือไอยู
ค่ะ อืม
ไอ Intrauterine Insemination คือมันเป็นการทดแทนการทำการบ้านเองนะคะ
อือหืออืม
ก็คือแทนที่วันที่ไข่ตกเราจะทำการบ้าน
อืม
คุณสามีก็มาเก็บน้ำเชื้อนะคะให้หมอแล้วก็แลบของเราเนี่ยก็จะคัดเลือกนะ
ค่ะ
ปั่นแยกชั้นไป คัดเลือกสเปิร์มที่วิ่งดี วิ่งเก่งจำนวนหนึ่งน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ไม่เยอะ แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยใช้ catheter เหมือนหลอดเล็กๆอะค่ะ คือที่มีปลายเปิดอยู่สองข้างนะคะ
อา
แล้วก็ฉีดเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งคือได้เลือกสเปิร์มที่วิ่งเก่ง
ค่ะ
นะคะ สองก็คือย่นระยะทางด่านต่างๆนะเข้าฉีดเข้าไปปุ๊บก็แทบจะถึงท่อนำไข่อยู่แล้วนะคะย่นระยะทาง
อาค่ะ อืม อืม
สามก็คือเราก็ทำใกล้เคียงเวลากับไข่ตกมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ ก็ยังเป็นการปฏิสนธิในร่างกายของเราอยู่ดี แต่ว่าโอกาสก็คือจะดีที่สุดตามธรรมชาติ
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบของการฉีดค่ะอันนี้เป็นวิธีง่ายๆก่อน
อืมโอเค
แต่ว่าจะต้องมี
ค่ะ
condition อะไรบ้างท่อนำไข่นะ
ค่ะ
จะต้องมีท่อนำไข่ที่ไม่ตัน
อาซึ่งอันนี้คือเช็กก่อนตรวจก่อนได้
ใช่ไหมคะ ใช่ ตรวจก่อนได้
ค่ะ
อันที่สองคือคุณภาพน้ำเชื้อเนี่ยต้องดีระดับหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่แบบ โอ้โห บางทีแย่มาก โอกาสในการสำเร็จจากการ ไอ ยู ไอ เนี่ยก็จะน้อย
อืมโอเค
นะคะก็จะเหมาะกับหรือคนที่แบบเนี่ยไข่ไม่ตกอายุไม่มากนัก อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้วิธีง่ายๆแบบเนี้ยก่อนได้
อืม
ลองดูถ้าทุกอย่างดีโอกาสท้องมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบ ถ้าสักแบบ
ค่ะ
สามสี่ รอบ ก็ควรจะสำเร็จละ
อืมๆ
อันนี้มีเหมือนกันที่
ค่ะ
สามสี่ รอบ ไอ ยู ไอ ทุกอย่างดีควรจะท้องไม่ท้อง
อา อาในบางเคสใช่ไหมคะเหมือนเจอปัญหาที่
ใช่ไหมคะ ในบางเคสเนี่ยใช่
หนักขึ้นไปอีกอย่างงี้ต้องขยับไปใช้วิธีไหนช่วยได้คะ
ใช่ อย่างนี้เราก็จะ step up แล้วค่ะ เป็นเด็กหลอดแก้วที่เราได้ยินบ่อยๆนะ
อา
ไอ วี เอฟ In vitro fertilization นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กหลอดแก้วเนี่ยก็คือแปลว่าอะไร แปลว่าก็คือปฏิสนธิข้างนอกนะคะกระตุ้นไข่เก็บไข่ออกมา
อือฮึ
เลือกสเปิร์มใช่ไหมคะ มาผสมกันข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นตัวอ่อน
อืม
เลี้ยงตัวอ่อนไป แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในโพรงมดลูก อันนี้เราเรียกว่ากระบวนการ ไอ วี เอฟ หรือว่าเด็กหลอดแก้ว ซึ่งก็จะเหมาะยังไง
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นหมอบอกอันแรกคือ ไอ ยู ไอ ฉีดเชื้อแล้วนะคะ
ค่ะ
สามสี่ รอบก็ยังไม่สำเร็จ เราก็ต้องนึกละอาจจะมีปัญหาเรื่องการปฏิสนธิข้างในก็ได้
อาค่ะ
เพราะเราย่นระยะแล้วเราเลือกตัวที่วิ่งดีแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะไปเจาะไม่เข้าก็ได้ อันที่สองก็คือคุณผู้ชายคุณภาพน้ำเชื้อแบบปรับปรุงไม่ได้อะนะ คือมันแบบอาจจะค่อนข้างค่อนข้างผิดปกติมาก
อืมค่ะ
นะคะ ตัวอาจจะน้อยด้วยวิ่งก็ไม่ดี รูปร่างปกติก็แทบไม่มีเหมาะสมที่จะมาทำ
ค่ะ อืม
ไอ วี เอฟ หรือเด็กหลอดแก้ว
ค่ะ
บางเคสเนี่ยหมออาจจะไม่ได้เป็น step นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะต้องแบบ step จากฉีดเชื้อก่อนนะ เราค่อยมาทำ
อืม
ไอ วีเอฟ
ค่ะ
บางเคสเนี่ยเราดูแล้วว่าโอ้ปัญหาค่อนข้างเยอะนะ หรือบางทีผู้หญิงอายุเยอะ
อาค่ะ
อายุเยอะหมายถึงว่าเกิน สามสิบห้า เปลือกไข่ของเราเนี่ยของผู้หญิงที่อายุเยอะขึ้น มันจะมีความแข็งแล้วก็หนามากขึ้น
ค่ะ อืม
คือขนาดสเปิร์มที่ปกติเนี่ยยังเจาะเข้าไปยากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าแบบคุณผู้หญิงนะคะ
อืม
คุณภรรยาอายุก็เยอะ
ค่ะ
คุณสามีก็สเปิร์มไม่ค่อยดีนัก บางทีเราไม่ได้ไปเริ่มจาก ไอ ยู ไอ ละ เราอาจจะแนะนำให้มาทำ ไอ วี เอฟ
ค่ะ
ไปเลยเพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จ
อืม
ใช่ไหมคะ
แสดงว่าถ้าในมุมของอายุผู้หญิงเนี่ยมีผลหลายเรื่องเหมือนกันนะคะเพราะว่า
หลายเรื่องค่ะ
อย่างเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเปลือกเนาะ เปลือกไข่ที่อาจจะหนาขึ้น
ใช่ค่ะ
คือยากขึ้นนั่นเองที่จะเจาะเข้าไปถึงจำนวนอีกที่บอกว่ามันจะ drop ลงอย่างเยอะมากตั้งแต่
ลดลง ค่ะ
สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ไปจนถึง สี่สิบ บวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่ก็เป็น
เป็นปัจจัยหนึ่งอายุผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญค่ะ
เรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ค่ะ รวมถึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องตัดสินใจตอนที่มาปรึกษาคุณหมอว่าเอ้ยจะใช้วิธีไหนใช่ไหมคะ
ใช่หมอก็จะพยายามดูให้ละเอียดเลยว่ามีอะไร แล้วก็วิธีไหนที่จะทำให้แบบ success rate นะคะ
ค่ะ
โอกาสสำเร็จดีที่สุดสำหรับคู่นั้นๆ
อืม
เราก็ต้องแบบเหมือนเป็น
ค่ะ
tailor made อ่ะ คือมันไม่ได้มีอะไรตายตัวว่าเราจะต้องสตาร์ทจาก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้
เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของตัวอ่อนนะคะทีนี้เราต้องถามว่าการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน
ค่ะ อ๋อ
ต่างๆ อันนี้มันคือยังไงทำยังไงแล้วมันดียังไงด้วยค่ะคุณหมอ
คือไอ วี เอฟ เนี่ยก็เป็นวิธีเดียวเนาะที่เราจะสามารถรู้โครโมโซมของตัวอ่อนเราอะที่จะกลายเป็นลูกเราอะก่อนที่เราจะใส่กลับเข้าไป
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เพื่อให้เกิดการท้องนะคะ
เพราะว่าอีกครั้งหนึ่งคือถ้าเป็น ไอ ยู ไอ เนี่ยจะเป็นการปฏิสนธิข้างในอ่า
ปฏิสนธิข้างในก็คือเหมือนธรรมชาตินั่นแหละใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ต้องไปตรวจตอนที่แบบอ้าวท้องไปแล้ว สามเดือน
อ่า
first trimester screening ใช่ไหมคะ
ว่าเป็นยังไง ค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ถ้าเป็นตัว ไอ วี เอฟ อะคะคุณหมอ
มันก็จะมีที่ recommend แนะนำว่า เอ๊ะ เคสไหนที่ควรจะตรวจโครโมโซมบ้าง เช่น ตัวอย่างเช่น ถ้าฝ่ายคุณแม่นะคะ ผู้หญิงอายุ
ค่ะ
สามสิบห้า อัพ เรารู้ว่าโอกาส
อืม
incidence ของโครโมโซมผิดปกติของลูกเพิ่มแต่ละปี year by year เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้อที่หนึ่งแหละ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงอายุเกิน สามสิบห้า ก็แนะนำว่าถ้าทำ ไอ วี เอฟ ก็สามารถตรวจโครโมโซมก็จะมีประโยชน์ อันที่สองก็คือเช่นเคยมีประวัติแท้งซ้ำซาก ซ้ำซากหมายถึงว่า
อืม
สอง ครั้งขึ้นไปนะคะแท้งก่อนอายุ
ค่ะ
แท้งตอนอายุครรภ์น้อยๆอ่ะ ก่อน สิบสอง สัปดาห์เนี่ย
อืมอืม
นะเพราะส่วนใหญ่แล้วสาเหตุมักจะมาจากโครโมโซมที่ผิดปกติของตัวอ่อนเอง
อื
นะคะ อันนี้
ม
ข้อสองนะ สามก็เช่น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายคุณสามีหรือคุณภรรยามีประวัติใน Family ในครอบครัวเป็นโรคทางผิดปกติทางพันธุกรรม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เราจะสามารถตรวจได้
ค่ะ
เพราะมันถ่ายทอดมาได้ใช่ไหมคะ
อืม
อันที่สี่ก็เช่น อาจจะเคยท้องมาก่อนแหละ แล้วก็รู้
ค่ะ
อาจจะไม่ต้องแท้งสองครั้ง แต่คือท้องครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้ว่าท้องนั้นน่ะมีโครโมโซมลูกมีโครโมโซมผิดปกติ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราก็จะ
ค่ะ
recommend ให้ตรวจในเคสพวกนี้ค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าการที่ถ้าตัวอ่อนเราผ่านการ test ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรา
อืม
test ทั้งหมดเลยนะคะ ยี่สิบสี่โครโมโซม
ค่ะ
ก็คือโครโมโซมเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบสอง
อืม
ใช่ไหมคะ คู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
โครโมโซมของร่างกายเรา แล้วก็โครโมโซมเพศก็คือ เอ็กซ์ วาย เพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ โครโมโซม ถ้าเราตรวจผ่านหมด เวลาเราใส่ตัวอ่อน หนึ่ง โอกาสท้องก็เพิ่มขึ้น
อืม
นะคะสอง พอเราท้องแล้วโอกาสจะแท้งก็ลดลงไปมากเลยนะคะแล้วถ้าเราผ่านช่วงอ่ะ
ค่ะอืม
เซนซิทีฟไปได้ เราก็มั่นใจว่าโอเคลูกเราก็จะไม่มีโครโมโซมผิดปกติ อันนี้ก็คือประโยชน์ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าจริงๆแน่นอนค่ะคุยกันตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่าการจะมีลูกหนึ่งคนหรือมาเป็นเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอีกหลายปัจจัยมากๆนะคะที่จะเข้ามาช่วย support เพื่อจะให้ miracle นั้นเลยเนี่ยหรือความมหัศจรรย์นั้นมันเกิดขึ้นได้แบบที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าสำหรับ
ค่ะ
Fertility หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่นะคะคือทั้งครบถ้วนเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุยกับคุณหมอรู้สึกเหมือนแบบเหมือนนึกภาพว่าเล่นเกมแต่ละด่านแต่ละ dungeon รวมถึงว่าต่อให้เราจะตกรอบนั้นก็ยังมี tools อะไรที่เข้ามาช่วยเสริมอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเขาว่าเส้นทางของไข่กับอสุจิเนี่ยนะคะมันมีทั้งความยากมีทั้งความเป๊ะรวมไปถึงความพร้อมที่ร่างกายจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ตามแต่นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีอีกมากมายค่ะที่พร้อมจะเข้ามาเติมเต็มโอกาสให้กับทุกคู่ที่อยากจะมีลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอชโลมขวัญได้เลยนะคะที่
เป็นตัวช่วยค่ะ
BDMS Wellness Clinic นั่นเองค่ะแล้วก็ที่แน่ๆคือต้องรอติดตามด้วยเพราะว่าคุยแค่นี้เนี่ยจะยังไม่ให้คุณหมอไปไหนนะคะคือเราต้องมี อี พี ต่อไปค่ะอยากชวนทุกๆคนนะคะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายก่อนที่จะตั้งครรภ์กันค่ะเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันนะคะสำหรับพอดแคสต์รายการ The Wellness Spectrum ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ